เพีย ซอยจุ๊แหมแล้ววันนี้ กราบขอโทษขออภัยคนบ่กินเนื้อบ่กินดิบนะเจ้าวันนี้เป็นปอบเจ้าวันนี้คืออยากนี่เพีย แจ่วเพียของผม กินตับก่อนกำแรก บาเลน มาตุ้งแขก ไม่ได้กินเหมือน กึดยาก ซอยจ้าคาเขียง ใครบ่กินดิบก็เลื่อนผ่านกันนะเจ้า มืด ฝูงบินต่ำมาละ บ่มีผักอย่างกับ แล้วแต่บาเลน ตับพันจีน อันก็ มืดมืด อืม มันเฮาห้องหอมดวนใหญ่ ภาคกลางเป็นห้องอย่างนี้ ดวนใหญ่ ตับ กลางวัน อากาศร้อน แต่กลางคืนขอเป็นสีเย็นๆ กลางวันเอแดดร้อนร้อน ทำไหนก็บ่ดี อืมอืมอืม อืมพัก แดดร้อนก็ปากันเปิดเพลง โอ้โหเสียงเพลงเข้ากันดิ จิ๊นเปิ้นเยียะมาสดๆ ไปซื้อแต่เจ๊ามืด ก่ำลังเอามาลงคลิป กิ๋นสู่ปี้สู่น้องดู เหมือนฆ่ามาใหม่ๆ ตับ หวาน กล้องเป๋นต๋าสีบ่ชัดเนาะ แมงวันได้กลิ่น มาดีดี ตับจิ๊น สูนกั๋นไป สวบกับแจ่ว สักกำ สักกำ จิ๊นเหมาะเหมาะเปื่อย อีสานจะฮ้องว่าผ่อยเนาะ ซอยจุ๊ เอาไปก้อยก็ถ้าจะลำ ตับใหม่ๆ หวาน คนเหนือ ยังบ่มักกิ๋นดิบ เขาบ่ได้มักกิ๋นกั๋นกู้คนนะเจ้า ชอบเป๋นบางคน กิ๋นเป๋นบางคน คนมักมี คนบ่มักมีนะเจ้า ส่วนใหญ่เปิ้นก็จะมองข้ามว่า คนกิ๋นดิบกิ๋นอะหยังเนี่ยจะเป๋นตางอีสาน แต่ตางเหนือก็มีเจ้า แต่บ่ได้กู้คน ก๋านกิ๋นมันก็แล้วแต่คนมักคนชอบเนาะ ว่ากั๋นบ่ได้ คนอีสานกับคนเหนือกิ๋นก็จะคล้ายๆ กั๋น กับข้าวกับป๋า กิ๋นดิบกิ๋นสุก อยู่ตี้คนมัก กิ๋นตับ ตับหวาน แล้วอย่าไปฟัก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  ก็น่ากิ๋น สู่ปี้สู่น้องดู ขมอำลำ กิ๋นตับหื้อหมดนะ หวานหวาน จริงๆ สีมันสวยนะ แต่มันอยู่ตี้กล้อง กิ๋นพอเหมาะพอควร ขออนุญาตกิ๋นน้ำก่อนเลยเจ้า อื้อหือ ชื่นใจ๋ กิ๋นน้ำตวยก้นนะเจ้า คลิปนี้แม่นิดก็มากิ๋นซอยจุ๊นะเจ้า กิ๋นเลือด เอ้ย กิ๋นเลือดนะ กิ๋นเนื้อสดๆ สู่ปี้สู่น้องดูนะเจ้า ใผฮักใผชอบก็ฝากเป๋นก๋ำลังใจ๋ กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามนะเจ้า ใผตี้บ่กิ๋นก็บ่เป๋นหยัง เข้ามาดูหื้อก๋ำลังใจ๋แม่นิดได้นะเจ้า เจ้า ไว้ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าเจ้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณจ๊าดนักเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า